ตามคาดพระเอกคนใหม่ของญาญ่าที่แท้คือหนุ่มคนนี้ความหล่อไม่แพ้ณเดชน์ ก่อนหน้านี้ผู้จัดละครมากฝีมือแอนทองประสมได้ออกมาเปิดโผละครเรื่องใหม่อย่างหนึ่งในร้อยเป็นละครแนววินเทจซึ่งแอนเผยว่าตัวเองนั้นไม่กล้าเรียกละครแนวพีเรียดมีความโรแมนติกล้วนๆโดยวางตัวพระเอกของเรื่องไว้คือต่อธนภพส่วนนางเอกต้องรอลุ้นกันต่อไปแต่จะเปิดกล้องในเดือนพฤศจิกายนนี้ ล่าสุดแฟนๆก็เฮสุดๆหลังจากที่รอลุ้นนางเอกมาพักใหญ่ในตอนนี้ลงตัวที่ญาญ่านางเอกลูกรักของแอนนั่นเองละครเรื่องนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกของญาญ่าและต่อธนภพแฟนๆรอติดตามเคมีใหม่นี้ได้เลยจะปังขนาดไหนที่หน้าจอช่องสาม